สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับวัดราชโอรสสารามเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ครับขอให้พระอาจารย์ช่วยเล่าถึงประวัติของวัดราชโอรสหน่อยครับผม
ประวัติของวัดราชโอรส มีเยอะแต่อาศัยเวลาเล็กน้อยก็เล่าแบบคร่าวๆก็แล้วกัน คือ วัดราชโอรสเนี่ย แต่เดิมเรียกวัดจอมทอง สร้างสมัยอยุธยาตอนปลาย สร้างมานานมาก แต่ว่ามาเป็นที่รู้จักก็ตอนที่ รัชกาลที่สามตอนที่ยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์ ได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์ บูรณะเสร็จเรียบร้อยก็ถวายแก่รัชกาลที่สองพระองค์ก็เลยทรงตั้งชื่อวัดใหม่ว่าวัดราชโอรสหรือวัดราชโอรสาราม แล้วก็มีเรื่อยมาจนปัจจุบัน นั่นประวัติแค่คร่าวๆ
แล้ว วัดราชโอรสสร้างมากี่ปีแล้วครับ ประมาณ
จำนวนปีนี่ไม่ชัดเจน ถ้าเกิดตั้งแต่เริ่มจนถึงบัดนี้ตั้งแต่เริ่มสร้างสมัยอยุธยาก็ประมาณสองร้อยกว่าปี จนบัดนี้นะสองร้อยกว่าปีแล้ว
แล้วเจ้าอาวาสปัจจุบันนี้ท่านมีนามว่าอะไรคะ
หลวงพ่อเจ้าวาดปัจจุบันนี้ มีนามว่าพระธรรมกิติวงศ์นี่คือเป็นชื่อหรือว่าเป็น ตำแหน่งที่ได้รับการแต่งตั้ง นามเดิมของท่านชื่อว่าทองดีสุระเตโช เป็นชาวกำแพงเพชร แล้วก็สอบได้เรียนธรรมเก้าประโยค แล้วก็เป็นราชบัณฑิต ก็คือเป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิตที่พระราชาพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง ซึ่งในปัจจุบันนี้ราชบัณฑิตที่เป็นพระมีแค่รูปเดียวคือหลวงพ่อเจ้าวาดพระธรรมกิติวงศ์ ตอนนี้ท่านก็หกสิบหกพรรษาแล้ว ปกครองแล้วก็ดูแลวัดราชโอรสนี้มานานมาก ท่านเข้มแข็งแล้วก็เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ ก็เป็นผู้ที่เก่ง เก่งทางด้านการปกครองแล้วก็ทางด้านการเรียนการสอน แล้วก็เทศด้วยสั่งสอนเนี่ยท่านเก่งมาก แต่ว่าไปก็เป็นไอดอลของพระอาจารย์เลยว่าอย่างนั้น
ค่ะแล้วจุดเด่นภายในวัดนี้มีอะไรบ้างไหมคะ
จุดเด่นภายในวัดจริงๆถ้าพูดถึงวัดเนี่ยจุดเด่นที่สุดก็คงจะเป็นโบสถ์นะ เพราะว่าทุกวัดจะมีศูนย์กลางที่เป็นจุดเด่นคือโบสถ์เพราะว่าเป็นที่สำคัญ ในการทำสังฆกรรมในการทำกิจกรรม ที่สำคัญก็คือที่โบสถ์เนี่ย จะมี พระฉายาลักษณ์ของ รัชกาลที่สามด้วยแล้วก็ข้างๆโบสถ์จะมีต้นพิกุลและจะมีพระแท่นซึ่งขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากเวลาใครไปขอพรเนี่ยอธิษฐานเนี่ยค่อนข้างจะสมหวัง สำคัญก็คือตรงข้างๆโบสถ์จะมีสีมาซึ่งไม่ค่อยเหมือนที่อื่น คือจะมีใบสีมาสองใบคู่กัน บางคนก็จะพูดเรื่องเป็นไบเบิล ก็ค่อนข้างที่จะแปลกไม่เหมือนที่อื่น
มันต้องมุมไกลกว่านี้เลยต้องให้เห็นทั้งพระอาจารย์แล้วก็ทั้งไอ้พวกนักเรียนด้วย
นั่นคือจุดเด่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยจะมีอยู่หลายที่ พระราชโอรสเพราะว่าจะเป็นที่ที่มีญาติโยมมาสักการะกราบไหว้พระเยอะ
ถ่ายอย่างนี้มันตลกอะ
มีทั้งวิหารพระนอน
มันเสียสิเสียมุม
วิหารพระพุทธไสยาสน์ก็อยู่ ข้างหลังโบสถ์วิหารพระนั่ง ก็อยู่ทางขวาของโบสถ์แล้วก็วิหารพระยืนอยู่ทางซ้ายของโบสถ์ล้อมโบสถ์เลยโบสถ์อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นที่นี่จะมีครบก็คือวิหารพระนั่งวิหารพระนอนแล้วก็วิหารพระยืน ขาดแต่วิหารพระเดินวิหารกลาง
ค่ะก็ขอขอบคุณพระอาจารย์นะคะที่ให้คำแนะนำกับพวกเรา
ปล่อยเอาขาอย่างนี้ลงไป โดนขาโดน เนี่ยถ้ามุมนี้แต่แรกก็สวยแล้ว ไม่ไม่ได้อะ ยากมาก